เฮ้ยใช่
ต่อไปไม่เอานะตีตีพี่ภูมิไม่ได้นะลูกภูผาห้ามตีพี่ภูมินะ
โอเคครับ
เข้าใจไหม
ใจ
เข้าใจทำยังไงโอเคทำไงโอเคอ่ะ
โอเคครับ
โอเคทำมือยังไง
โอ เค
ต่อไปห้ามตีพี่ภูมิเข้าใจไหม
ใจ
พี่ภูมิยิ่ง ตัวน้อยอยู่ด้วยอ่ะ
พี่คุมดื้อมากเลยนะ
อะไรนะ
ก็ พี่คุมกวนแม่มากเลย
ใช่เหรอ
ใช่แม่แม่กินข้าวอยู่
อ๋อแม่กินข้าวอยู่ ภูผาไม่ดื้อเหรอ ภูผาไม่ดื้อเหรอ เพราะว่าภูผาดื้อ
นี่นี่นี่
โอ้ของเล่นเยอะเลยเนี่ย ของเล่นภูผาเยอะเลยอ่ะ เล่นของเล่นเนี่ยไม่ต้องไปตีพี่ภูมิ
อันนี้อันนี้อะไรนี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
ปืนเนี่ยปืนปืนของเล่นไง
ปืนอะไร ปืนปืนเอาปืนเอาเขาไม่ไหวอ่ะ
ปืนของเล่นไงลูก
ปืนปืนเอาของร้อยอะไรครับ
อะไรนะ
เอาเอายิงตอนเหรอ
อะไรใช
เอาเอาไว้ยิงตัวเหรอพี่พี่เหรอ
่ ใช
เอาไว้ตรงนั้นพี่
่ <laughs>
เอานี้เอานี่อะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนั้นเหรอ
ได้
อันนั้นไฟติดรถ
หรอ
ใช่เอารถ
ไปที่
รถเคนไปไหนอะลูก นี่ไงเนี่ยเนี่ยติดหัวตรงนี้เนี่ยมันหลุดไงลูกเอาซ่อมสิ
เอ๊ะ
ภูผาซ่อมได้ไหม
ไม่ได้
ใครทำหลุดอ่ะ
ไม่เชื่อไม่ได้เลย เอานี่นี่เอาเอาเอาไปส่งครับที่เอารถไม่ชอบครับไม่ชอบเอารถส่งครับ
อ้าวซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
รถรถ ใช่ช่องเจ็ดแล้ว
อ้าวซ่อมเสร็จแล้วเหรอ โอ้ภูผาเป็นช่างเหรอลูก
ใช่
ภูผาเป็นช่างซ่อมรถเหรอ โอ้เก่งมากเลยเป็นช่างซ่อมรถด้วยเนี่ย โอ้เป็นช่างซ่อมรถด้วย เก่งมากครับ ซ่อมคันไหนอีก ภูผาจะซ่อมคันไหนอีก
นี่รถนี่ไม่ใช่ครับเราบอกบัญชีนี่รถอะไรอ่ะ
ไหน
วันนี้อ่ะ
อ๋อรถห้องขังลูกรถตำรวจ
เอาเหรอ เหรอ
ใช่
จับเจเหรอ
เอาไว้จับโจรไง
เอาเหรอ
ใช่จับโจรก็ขังไว้ในนี้ไง
จับจับโค ข้างในมีอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่โจรไงลูก
นี่นี่อันนี้มีอะไรอ่ะ
ใส่ ใส่คนขี้ดื้อไง
เหรอ
ขี้ดื้อเหมือนภูผานี่ไง
เหรอ
อ่าภูผาดื้อไหมล่ะ
หมาไม่ดื้อครับ
ฮะ
หมาไม่ดื้อ
จริงเหรอ จริงๆนะ
ที่มีรถจักรด้วย
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ไม่
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้เอาไว้ขังโจรไงเนี่ยโจรดื้อเอาไว้ขังเด็กดื้อไง
เหรอ
ใช่ภูผาดื้อไหมครับ
เอาไม่ดื้อ
ดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
เอาเหรอ
ด้วยก็จับจับจับรถน้ำใส่ จะรถ
อันนี้ไว้ขนรถไงลูกอันนี้ขนรถเนี่ยขนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาใส่นี่รถดำไงนี่แมคโครก็มี
เนาะ เอ้า
เอารถเคนมาแล้วเอา ภูผาครับ
ฮะ
รถเคนมาแล้วเงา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 มาซ่อมนะ
มือขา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 เอา เอา
มาเปลี่ยนยางรถหน่อยครับรถยางรั่วครับช่างครับช่างอ้วน ช่างอ้วน ภูผาชื่อช่างอ้วนนะลูกนะ
มือขามือขาดูดูว่ารถรถจะขนได้ครับ
ภูผา
ดูได้ดูได้ค่ะดูนะ
ครับครับ
ดูนะ
อุ้ย อุ้ย ภูผาภูผาครับ
นะ
ภูผาเดี๋ยวพ่อตั้งชื่อให้ช่างอ้วนนะลูกนะ ได้ไหม
ได้
ชอบชอบไหมชื่อเนี้ย
ดูดูก่อนนะ
ชอบไหมชื่อนี้ชอบไหม
อ้าวไม่ได้ไม่ได้หรอ
ไม่นี่ไงพ่อเอารถมาซ่อมไงลูกมุนพูนมุนพูนเอารถเคนมาซ่อมหน่อยครับปะยางหน่อยครับช่างอ้วนครับ วายช่าง
เอ้าหมอมา
ช่างซ่อมรถให้หน่อยสิครับเนี่ยรถยางรั่วเนี่ย เอาเครื่องมือไหมเครื่องมือซ่อมรถให้หน่อย
เอาเอามาจากเอาใจโดนไหนดี ดูได้ดูนะ
ปูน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 
เอา แม่ไม่รับอ่ะเอาเจ๊เราขับแล้ว พี่เจ้าพี่เจ้าดูได้ดูนะดูคนนะ ดูนะดูนะดูคนนะ
ครับครับครับ
ดูนะดูนะอึ๊บอึ๊บ ยกล้อบึ้นไป เอาเอา
เอา ล่วงเลย ดำเลยดำเลยดำเทเลย
อ่ะ นี่นี่ นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นรถหัวลาก
รถหมอรถอะไร
รถหัวลาก ภูผา อันนั้นเรียกว่ารถหัวลาก รู้จักไหม
นี่นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นพ่วง
ควงอะไร
พ่วงรถนะพ่วงท้ายไงลูก
เนาะ
ใช่
แต่เด็กเข้าคุกเหรอ
เอาเอาเด็กเด็กดื้อไง
เนาะ
ใช่ภูผาดื้อไหมล่ะ
เราหานั่งก่อนนะ
ภูผาดื้อไหมล่ะ ฮะ
นั่งนั่งนั่ง
ภูผานั่งทำไมอ่ะ อะทำไมนั่งอย่างนั้นน่ะ เอาเว้ยจะนั่งรถเดี๋ยวลงมันนั่งได้เหรอ ภูผาตัวใหญ่นั่งไม่ได้หรอก ภูผาตัวใหญ่นั่งไม่ได้หรอกลูก ปูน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 อันนี้ก็มา
นี่นี่
เงี้ยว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 
นี่นี่นี่อะไรอ่ะ
มาซ่อมรถหน่อยครับซ่อมรถให้หน่อย รถพังรถพังเหยียบ เหยียบตะปูมา ซ่อมให้หน่อยช่างอ้วนซ่อมให้หน่อยเดี๋ยวอ่ะช่างหน่อยเดี๋ยว
อ้าว
ไม่เห็นซ่อมรถเลยอ่ะ
เอารถคันใหญ่กว่า นี่เอา
ไม่เห็นซ่อมเลยอ่ะช่างอ่ะ
ดูก่อนดูก่อนนะ
ฮะ
เว้ยเอานี่นี่อย่าเกิน
ไม่เห็นซ่อมรถเลยอ่ะไม่เสร็จสักคันเลยอ่ะ เงี้ยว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 
เอาชนรถทำไมรถรถพังหมดแล้วนะ
อ๋อเนี่ยคนเขาเมาไงลูกเมาขับมานี่ไงเงาเงาเงาโอ้โห
ไหนเนี่ยรถคนไหนเนี่ยรถคนหายไปไหนแล้วเนี่ย
คนเมาขับรถ
ในรถโค
คนเมาลูกคนเมาขับรถนะดูนะ
อ่ะ ไหนไหนรถโคพี่ไหนไหนบอกพ่อที่ไหนรถโคดูไหนแล้วอ่ะ
เอาหาดิหาดีๆเลย ไหนอะรถแมคโครอะดูดิดูดีๆดิ นี่เปล่า นี่ไง
อืม
นี่ไงรถแมคโครนี่ไง
อ๋อ แล้วพอ
อ่า
เอาเอาทำอะไรอ่ะ
รถแมคโครทำอะไรอะลูกเนี่ย
เอาตักใส่จับ
ตักดินไงตักดินไง
ไหน
ตักดินใส่รถอันนี้ไงไหนตักทราย
เอา เอา
บึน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 วันนี้เราไปดูแมคโครมาลูกแมคโครก็ขุดทรายนะลูกนะเห็นป่ะ เห็นแมคโครขุดทรายไหมวันนี้
อืม
เหรอ ใหญ่ไหม
โอ้ไม่ชอบไม่ชอบนี่นี่ใหญ่มากเลย
แมคโครใหญ่ไหม สวยไหมไหนขอดูหน่อย
นี่
ภูผายกขึ้นเด้อันนี้รถอะไร
รถโค
รถอะไรนะ
รถโค
อ่ะยกขึ้นเด้ดูหน่อยยกขึ้นดูหน่อยสิ ยกขึ้นมาให้พ่อดูหน่อย แล้วมีรถอะไรอีกอ่ารถแมคโครแล้วรถอะไรอีกโชว์สิ รถดำไหนยกขึ้นเด้ เอารถดำมาดูหน่อยสิรถดำอ่ะ ไหนรถดำไหนยกขึ้นไหนยกขึ้นโชว์หน่อยนี่นี่รถอะไรยกสูงสูงสิ อย่าเพิ่งเอาลงสิยกสูงสูง
น้ำ นี่นี่นี่คืออะไรอ่ะ นี่ด้วยอ่ะ คุณพ่อคุณพ่อนี่อะไรไม่นี่อะไร
วิทยุวิทยุ
ไม่รู้คำอะไร
อ่าพูดสิพูดสิ เอาไว้โทรไงลูก
เรื่องราวของอะไร
อ่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจะปิดแล้วลูกอ่ะ จะปิดทีวีแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีด้วย
ไม่ได้ ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวยๆดิ
ดีครับดีครับ
เอาเอาไหว้ด้วยไหว้ด้วยยกมือขึ้นไหว้ด้วยสวัสดีครับ
ครับ
โอเคไปก่อนนะบอก
ไปกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แค่นี้แหละ
วันนี้ไง
มองกล้องด้วย ยิ้มหน่อยยิ้มหวานมองกล้องด้วยสิ อ่าบ๊ายบายหน่อยเด็กบ๊ายบาย
บ๊ายบา
แค่นี้นะ
ย วันนี้นะ
หลับฝันดีครับ
ดีครับ
หลับฝันดีครับ
รักกันดีครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
เด็กๆทุกคน
คนคนสวัสดีครับ
ภูผาภูผาภูผา
ประกาศคุณคุณเอ้าอะไรเนี่ย